สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกัน นะวันนี้เรามาพร้อมกับเจ้าปืนแก๊ป อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น DY787 <laughs> ด้ามสีเหลืองนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับของปืนแก๊ปนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากในอดีตนะครับนี่รุ่นนี้เลยนี่ดู ก็จะแตกต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ลำกล้องนะฮะจะยาวอันนี้จะเป็นรุ่นลำกล้องสั้นนะครับ เนี่ยไอรุ่นตัวก่อนหน้านี้ก็จะเป็น รุ่น นกอินทรีแต่รุ่นนี้จะเป็น ม้า <laughs> เนี่ยเป็นม้านะครับผมก็สิ่งที่จะได้ไปก็ตามภาพเลยครับก็มีปืนนะครับแล้วก็มีปลอกลดแสงที่จริงมันก็ไม่ได้ลดแสงหรอกที่จริงมันก็เอาต่อข้างหน้านะให้มันยาวๆเฉยๆ แต่มันก็จะมีแสงนะ ตอนที่แก๊ปมันลั่นโป้งโป้งเนี่ย สะใจจริงๆผมบอกเลยว่า ซื้อไปก็คุ้มผมบอกเลยคุ้มมากๆนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมผมบอกไว้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในกันว่า มีอะไรยังไงบ้างนะฮะดูกลไกของมันนิดหน่อยนะฮะซึ่งผมบอกก่อนนะฮะว่าสินค้าของเรามีมอก มีมอกเรียบร้อยครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะเด็กก็เล่นได้นะครับ อายุ 0-3 ปีนะฮะ ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็2 ปีแม่ง มันจะเล่นปืนเป็นโมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ มาครับ แกะ โชเชอ่ะเดี๋ยวก่อนเน่ ไป อ่ะแกะแค่นี้ นี่ มา สวยๆเดี๋ยวอันนี้วางก่อนนะ นี่ครับ สวยๆงามๆด้านนี้ และด้านนี้ อาจจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะฮะก็ เป็นไปตามราคาแล้วก็เกรดนะครับผมถ้าอยากได้ดีๆเนียบๆก็ไปซื้อนู่นเลยครับผมกระบอกละ100-200นะฮะก็แพงๆหน่อยนะ ที่แนะนำตัวนี้ก็เพราะว่าก็ราคาถูกอยู่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ยิงหมาก็ได้ ไม่ใช่หมายถึงว่ารังแกสัตว์นะเพราะว่ามันส่งได้แค่เสียงอย่างเดียว ไม่เป็นอันตราย ต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ นี่ ด้ามจับถนัดมือ ก็จับได้แค่นี้นะ ประมาณนี้ก็ดังนั้นมันก็เลยเหมาะกับเด็กไงนี่เรามันโตแล้วไง นี่ประมาณนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวดีครับผมนี่เฟี้ยวฟ้าวดี นะฮะ ใช้งานได้ดี โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าโม่เป็นไงบ้างนี่วิธีการถอดก็ดึงนี่ออกมาเหมือนเดิมนะครับดึงออกมาปุ๊บก็จะเจอกับนี่ อ่ะดู นี่ครับ เป็นไง ใหม่เอี่ยมกริบกริบนิ่งๆเลยนี่ฮะ นี่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบนี้โบโบ ไปนะครับ โม่ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเหมือนรุ่นก่อนนะฮะที่เป็น แบรนด์ของนกอินทรีนะครับ นี่ ตรงนี้ล็อกมันก็จะประมาณนี้นะ พะงาบพะงาบนิดหน่อยนะ นี่นะ เนี่ยพะงาบพะงาบนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร นี่ที่ผมนำตัวนี้เข้ามานะก็เพราะว่าหนึ่งคือเพื่อ เขาเรียกอะไรนะแบบเพื่อลูกค้าบางท่านนะฮะไม่ชอบลำกล้องยาวๆ ก็นี่ลำกล้องสั้นมีแล้วนะฮะ ลำกล้องสั้นก็สามารถเอาไปใช้งานได้เผื่อเน้นไว้พกพาแบบระยะประชิด ยิงหมาระยะประชิดยิงนกระยะประชิดนะฮะก็ ใครอยากสวยกว่านี้ก็เอาไปพ่นด้ามจับตรงนี้นะพ่นสี ให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อยก็ดีนะฮะเวลาเอาไปปล่อยตัวนักกีฬากีฬาสีที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถ ใช้ได้ นี่ผมบอกเลย ก็อีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จับถนัดมือนะไม่ได้ยาวเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะผมบอกเลยว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็ดีมากๆนะครับ ส่วนระบบภายในฮะก็จะมีสปริงอะไรต่างๆนะครับในคลิปนี้ผมยังไม่ขอแกะนะฮะผมขอเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะแล้วผมค่อยแกะ ทีนี้เนี่ยไอ้รุ่นนี้ครับก็ มันจะพะงาบพะงาบนิดหน่อยนะ ก็อย่าไปสนใจมันขอแค่มันเล่นได้ก็โอเคละนะ นี่เห็นไหมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ลำกล้องให้ดูนิดนึง นี่ โอเคเผื่อใครชอบแบบ ลำกล้องยาวๆนะก็ใส่ได้นะรุ่นนี้หรือจะไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งก็ได้ของทางร้านนะรุ่นก็ด้ามกระบอกยาวนะฮะ นะ ก็ใช้ได้ นี่ฮะ เสียงจะคล้ายๆกับ ปืนแก๊ปเหล็กนะฮะแต่ ถูกกว่านี่ผมบอกเลยว่าปืนแก๊ปส่วนใหญ่ที่มีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนกสับเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ลง นะฮะบางทีกดปุ๊บแล้วมันไม่ลง มันค้าง เนื่องจากระบบ แกนข้างในเนี่ยมันมีปัญหาติดขัดนิดหน่อยนะฮะหรืออาจจะเป็นที่สปริงนะครับมันอาจจะหลุดจากเบ้านิดหน่อยนะฮะมันเลยทำให้องศาเปลี่ยนมันก็เลยอาจจะสับไม่ลงนะฮะดังนั้นเนี่ย ปืนเนี่ยทุกกระบอกมันมีน็อตไขอยู่นะฮะนี่น็อต นะไขอยู่ลองไขแกะดูกันสักนิด ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยใช้งานได้ปกตินะฮะยิงกันไปยาวๆนะครับถ้าเกิดว่าไอตัวนกสับตัวนี้นะฮะมันไม่พังหรือว่าไอตัวนี้เนี่ยมันไม่บิ่นนะครับเนี่ยเหล็กพวกเนี้ย อลูเนี่ยพวกเนี้ยมันไม่บิ่นนะครับก็ใช้งานได้ไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยเห็นไหมอย่างรุ่นเนี้ยอ่ะเนี่ยเห็นไหม จะเห็นได้ว่ามันจะมี เนี่ยเห็นไหมมีตรงเนี้ย เศษพลาสติกออกมาจากโรงงานนิดหน่อยเนี่ยฮะเห็นไหม เห็นไหม เราก็แค่เอากรรไกรตัดเล็บตัดหรือว่าเอานิ้วดึงออกมาก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรเห็นไหม นี่นะนิดหน่อยนิดหน่อย นี่ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับ DY787 นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผมรุ่นนี้เป็นลำกล้องสั้นนะครับ ถอดไปจะได้ลำกล้องสั้นๆนี่ฮะก็แนะนำครับ DY787 รุ่นทรงม้านะครับ นี่ม้าศึกนี่ ใครมีไว้ถือว่าเยี่ยมมาก ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นนกอินทรีนะครับผมก็ ที่ร้านมีวางจำหน่ายทั้ง2รุ่นนะครับยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมต้นแคปกันนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ช่องทางไหนบ้างก็จะลงในรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้นะครับก็จะมี Facebook นะครับก็คือแฟนเพจนั่นเองแล้วก็มี Shopee นะครับแล้วก็ทางเทพช็อปออนไลน์นะครับนี่เรามีวางขายกันทุกที่นะฮะยังไงสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับพูดคุยก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไม่ว่า ยังไงขอบคุณครับผม ไปแล้วครับ